พี่น้องเด้อ อุดหนุนแม่ค้าก็เหงานะอ้นเนาะ
อีอ้นน้อย มึงต้องอุดหนุน มึงต้องอุดหนุนนะ อีอ้นน้อยนะ
เออ โธ่ หลานสาวได้ใส่ชุดอันนี้เข้าไป ผู้ดีใจวายเลยว่ะทีนี้
ข้าวโพดไม่มีจ้า
ร้านนางดาวคนสวย
แต่กุ้งสดล้วนๆ
เออ เอาโลด ระวังเด้อ ผักเจ้าล้มมาเดี๋ยวปิวเสียหมดเด้อ อันเขียวๆ อัน เอาใส่ลงไปก่อนเด้อ เออ งุ้มไว้ เออ วันนี้ลมแรงมากพี่น้องครับ เอา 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 คนดี ทำอาหารอร่อย
เอาสิก่อน
เอา
ลมให้ลมขาด
มะนาวเปรี้ยว
เออ มะนาวขวดมันคิวค่ะ
แซ่บบ่ ลวกก่อน กาหน้าได้กินแซ่บๆ เลยบัดนี้ เออ แซ่บกาหน้าเลย โอเค
บ่ได้ให้กินละล่ะเลย
เออ พี่น้อง ซื้อกันได้ เออ กุ้งสดให้ข่อยพี่น้อง
แม่นแหละ เออ บ่ได้แล้วมัน
บ่ เพิ่นซื้อจานมาใหม่ เพิ่นฉลองจานใหม่ <laughs> จานมาใส่ อันนี้จานเท่าไหร่ก่อน
เจ้าฮะ
เออ
100 บาทเจ้า
โอเคพี่น้อง พี่น้องมา เฮ็ดให้กาหน้าแล้ว วันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ข่อย พี่น้อง ข้อยก็อยากกินข้าว มา มา ข้อยสิกินข้าวก่อนพี่น้อง บัดทีนี้ เด็กน้อยเขากินหมดแล้ว ย่างข่อยบัดนี้มา มาแม่ ถือไว้ เดี๋ยวเข้าไป จานใหม่ จานใหม่พี่น้อง ว่าก่อนพี่น้อง
ทองไม้ตะคีบ มึงไปซื้ออยู่ห้างได้ไม้ตะคีบ
สบายดีพี่น้อง
บ่ทอง
มาเด้อ ผู้ใดสิมากินบัดนี้ เอา บัดนี้ไม้ตะคีบเฮาไปใส่หมดบัดนี้ หมดแล้วบ่
ไม้ถูฮะ
เออ
ห้ามมาแข่งกันนี่
เออ มาไม่น้อยมา
ยังมีทองอยู่บ่ เงินนะ
ทำไม
สองหน่วยฮะ
งง
นะ ตางงสิแล้ว 12 หน่วยมาคือ 15 บาท
มาเด้อ มาเด้อทุกคนเด้อ แม่น้อยจะกิน กินแม่น้อย
กินบ่ปิ้งอยู่ มันมีปิ้งหยังแน่ของมันน่ะ เบิ่งดู